ก็โอเคนะครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่ผมฟรีโชว์ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ก็ มีอัปเดต มานะครับผมนะก็มี skin Harley Quinn เข้ามานะผมนะแต่ แน่นอนนะผม ไม่สุ่มหรอกนะ วันนี้ผมจะมารีวิวเล่นเล่นดักก็ได้ นี่ผมจะไปเล่น map ใหม่นะครับผมมาเป็น map ของวันคริสต์มาสนะ ซึ่งเราจะแบนซาต้าไปก่อนเลย เพราะมันโกง งั้น ผมจะเล่นเด็กต้าแล้วกันนะเพราะว่าเด็กต้าผมมี skin หิมะอยู่มั้ง นี่ skin นี้นั่นเองครับผมนะเช่าไปแล้ว โอเค จะเอาอะไรไปดี เอาสเปซไปดีกว่าเผื่อมันหนี ใช่เราไปได้วิ่งตาม เซต item ก็ประมาณนี้มานะ skin เข้ากับด่านมากนี่ map หิมะ ผมจำได้แล้วก็มี item อันนี้อ้าว อ๋อต้องไปเล่นธรรมดา <laughs> แต่แรงตึงสงสัยตึงเกินไป มี item ปลายหิมะด้วยนะ แล้วก็จะดักปุ่มรอ skin ที่สวยนะผมนะแต่เสียดายไม่มีตังค์ซื้อ ไม่สิมันเป็นของวิลเลอร์พาร์หรือเปล่าวะ โห เสียงแข็งเช่าเช่า เช่า ว้าว อัปเดตไปเอ้ยเอ้ยสวยโอ้โห โอ้โห มังกรแบบใหม่เกิดไวมากครับผม เอาได้ยินเห็นนะเว้ย จะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะกูเดินเก็บก่อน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  <laughs> ไม่สนใจ มานี่สิ เอาดิเอาล่ะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ จะเอาปะล่ะ <laughs> จะเอาปะล่ะ นะ เอาปะล่ะ เอาดิคิดว่าถึกนักหรอเฮ้ย ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร แป๊บเดียวมังกรเกิดอีกแล้วผมใช่ลืมบอกเมื่อกี้ มังกรที่ตายเมื่อกี้ผมมันจะมีไอ้ก้อนเขียวๆนะผมอย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะไม่ใช่แบบตีทิ้งไว้นะคนอื่นมาเก็บนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปแท็กกลางดีกว่านะ ใช่เอาเฮ้ยอะไรกันนะ ไม่เกรงใจป้อมกันเลยนะ เอาไปในเวล4แล้วไหมเออเวล4แล้ว อ้าว ผมไม่เคลียร์คลิป จ้าเอตัวเอง <laughs> มับมับต่อให้เรื่อยๆแค่นี้รอเล่น <laughs> หิวก่อนไม่ไหว เออเอาดิ โอ้ยมันแรงมันแรง รอเล่นน่ะ ตีมา ตีมาสิ <laughs> เฮ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ต้องอาศัยดูเลือด เอาดิ เออ <laughs> เดินป๊อปตีตาย <laughs> แบบมันคือการหลอกล่อคือการเล่นแบบไมค์เกม <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม โอ้โหโอ้เช็ดไม่มีอันติ ขอไหมขอโอกาสขอบใจมาก เฮ้ยแล้วกูไปกดฮิวทำไมก่อน โอ้ยหนอ ปั๊บกลับบ้านก็ได้ไม่ต้องกดฮิว ห่วยนอเสียฟรีเลยรอไป50 วิ เลื่อยใหญ่เลื่อยหิมะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งโคตรเท่ นะแต่เสียดายไม่มี skin นี้ <laughs> เศร้าเลยมีได้แค่ทดลอง <laughs> แค่แป๊บเดียวมังกรเล็กจะเกิดอีกแล้วทุกคน มันเกินไป เนี่ยบนเป็นไงบ้างเฮ้ยเอ้าเอ้าอิกกี้เดินไปอย่างนั้นเสร็จโจรดิ เฮ้ยไม่เอาอิกกี้ไม่ตาย เอาเฮ้ยไวโอตายแทนเออ เกิดอะไรขึ้นโลกนี้มันช่างอยู่ยากแล้วอันแน่เปิดกล่องก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกนะหรือว่าช่วยวะช่วยอยู่แหละ โอ้เจ็บจุงเบย อย่างงี้มันเจ็บจุงเบย มาจะแข่งดูดเลือดกับกูอ่ะบัดดี้ มันก็เปิดเออตีมาตีมา นี่ไงเลือดกูเต็มแล้วเนี่ยมา รอเล่นไม่เต็มเฮ้ยมันก็ฮิวเหมือนกันนี่หว่า มันแค่มีกรอบมาเพิ่มด้วย รู้นะว่ามี execute อ่ะ ใช่ไหม ไหนวะ เออมันมี execute โอเคผมจะอันนี้ไม่ได้ มันก็ดูเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย แต่ดูเรื่องนิดเดียว ผมรอเคลียร์คลิปก่อน ไม่เสียเว็บ คู่ก่อนคู่ก่อน รู้นะว่ามี execute น่ะ ดูได้แค่นี้ทำปะวะ เฮ้ยพอ execute ไม่แรงหรอก ไม่ต้องเสียมังกรเล็กให้เขาครับผม อ้าวอ้าวอ้าวได้เวลาฮีโร่ <laughs> ดึม ดึมดึมวิ่งไปเร็ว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  ไปมันจะตีเสร็จแล้วมันจะตีเสร็จแล้วไม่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 วิ่งมาเร็วกูวิ่งมาเร็วโอ้เก็บไม่ทัน เอ้าเนี่ยครับผมนะเขาไม่รู้ เราก็ <laughs> ไปเก็บฟรี สุดยอดจริงๆเลยผมนี่ เฮ้ยไอ้มา ไม่เอา โอ้ โอ้โอ้โห แรงมาก เป็นไงไรไม่มีใครลงมาช่วยกูเลย เล่นเองกูไม่รู้กูตะโกนไปตายกันตอนไหนโอเคป้อมบนแตก เฮ้ย ไม่มีใครลงช่วยเลยเนี่ย6 นาทีแล้วจบเลย
กูไม่เข้าใจกูงง
เขามาแก๊งกันไอ้เหี้ยกูไม่ทำอะไรไม่ได้ตีไม่มีเผลอใช้ไปตอนนั้นไม่น่ารีบเลยกู <laughs> มา อารยา เอ้ย last shot แบบอะไรเมื่อกี้ขอบคุณอะไรเมื่อกี้ขอบคุณอะไรเฮ้ยเมื่อกี้ขอบคุณอะไรก่อนเมื่อกี้ขอบคุณอะไรไอ้นี่มาทำไมก่อนเฮ้ยกลับไปเอาจะเอาใช่ไหม เอาไอ้นี่เล่นลิ้น <laughs> เล่นลิ้นอะไรก่อน อะไรเอาได้เอาได้ โอ้ยแหลก <laughs> เอาได้ แค่คลิปดูแล้วกันมาดิแวมมา เฮ้ยจะเอาสักหน่อย โอ้ มาดิยิงมา ยิงมา เออ ดูเลือดกัน โอเคกูชิว <laughs> ชิวจัด เอาสวยดิจังหวะนี้เอาโดน เลือดโลกันหมดเดี๋ยวกดสปินทำไมก่อน อีกกี้อยากตายบอ เออมึงตีล่างกันด้วย สับเดนกันดีกว่า สับเดนแบบไม่พูดไม่กล่าว 8 นาทีแล้วเอามังกรเดียวไม่น่าไหว เฮ้ยอีกกี้มันห้าวเกินไปแล้วอ่ะ คิดว่าอยู่ในป้อมมันฟิวนะเกอ <laughs> ดีมาดีมาดีอ้าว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 จะเอาเหรอจะเอาเหรอ อ้าวมีคนโดนลูกหลง เดี๋ยวเราลงหน้าดีกว่า เฮ้ยทำอะไรพ่อหนุ่มทำอะไรพ่อหนุ่ม <laughs> ทำอะไรพ่อหนุ่มเออ เรียบร้อยพ่อหนุ่ม เรียบร้อยเลยมึงโดนละโอ้ยช็อตนั้นถ้าเป็นผมผมหัวร้อนมากเลย ทำไรพ่อหนุ่ม เฮ้ยอะไรมา น้องแวนน้องแวนหนอมาดิเอาไอ้เคียนี่ดูทำไม ปล่อยปล่อย โอ้ยเยอะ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 เฮ้ยได้ป่าวะได้ได้ได้ดีได้ดี ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยเอาได้ยินเจ้าเก่าว่าไงเพื่อนรัก เพื่อนรักหวัดดีเพื่อนรัก เอาเดี๋ยวมามึงเจ้าเหรอ อมทำไมเมื่อกี้อมทำไมคายออกมาเดี๋ยวนี้มึง เฮ้ยเมียตีเมียตีเมียตี ได้เวลาฮีโร่เฮ้ยเอาไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่แม่งห้าว เจ้าใครดีเนี่ย อะไรอะไรก่อนอะไรก่อนนี่ไงดิ อดีตป้อมคืออะไรไม่รู้จักโว้ย <laughs> เออเอาดิแก้เกมหน่อยแก้เกมหน่อย โว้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 อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีขอร้อง <laughs> โอ้ไม่ไหวว่ะ อุ้ยผมโคตรแรงมีดาบขี้อย่างไร จีสุดเลย ไปทำไมก่อนไปทำไมก่อน มาช่วยแล้วเพื่อนอะไรทำอะไรเพื่อนผม มานี่ดิมานี่สิเอาดิเอาดิเอาดิเอาเหรอ เอาเหรอ เก๋าเหรอเออเก๋าเหรอเราอ่ะเออไปไหนมานี่ <laughs> อู้ กลับมาเล่นแล้วสนุกเลย อุ้ยโหเอ้ยมันฟิกมันฟิกแล้วมันฟิกแล้ว เฮ้ยไม่ผมมีเกาะวะ ไม่กูโดนตีก่อนโอ้ยอ๋อออก เกือบตาย no no อ๋อ no ยัง ดึงมา แก๊กดึงให้โดนหน่อยดิ เจ็บเจ็บคูคูเอาไม่คูกูเอาเลย <laughs> ไม่คูเพื่อนผมเอาเลย โว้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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยเมียตีกูอะไรวะ เอาดิยิงมา โอ้ยังไม่กูเปิดตีโอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้กดตีเหรอเนี่ย เมื่อกี้กดตีแต่น่าจะกดไม่โดน <laughs> ไปเคลียร์บนนี่เคลียร์ สามทางเลย ถึงจะไม่ใช่สตรีมเมอร์ก็สามทางได้เหมือนกัน เออ10นายคิดว่านายจะกันไหวยังไงเหรอ โว้โว้โว้เฮ้ยเฮ้ยเมีย โอ้ย เมื่อกี้ <laughs> ไม่น่าแบบไม่น่าแอคเลยกดอันตีไม่ทันอ่ะ ต้องรอพระเอกมาช่วยสินะ มองหน้าป่าเออไปเลยโอเคขอบใจมาก ขอสองตัวแรกกันนะ เออเอาไปเลยโอเคป่าใจดีจริงๆเลย ลองการบนก่อนนะกัน กูกันบนเด้อ จ๊ะเอ๋ตัวเอง <laughs> เอาดิ ไหวหรอ เฮ้ย เวล 13 จะมาสู้กับเวล 14 หรอ ไปไหนแล้วอ่ะ มานี่ดิ เฮ้ย จะไฟหรอ จะไฟหรอ กูแรงแล้ว กูมีดาบคีนะ กูมีดาบคี มีดาบคีนะเว้ย โอ้ย เอาดิ เอาดิ เดี๋ยวล่างเขาบวกกันแล้ว กูทำอะไรก่อน กูเคลียร์เวฟเพื่อน เฮ้ย เอาว่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ไหวแล้ว พระเอกมาปิดงานแล้ว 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 <laughs> ตายหมดตี้ครับพี่น้อง เสียดายเราไอ้นี่ เราไปอยู่บนก่อน เราไม่ได้ไอ้นี่ ไม่ได้ลงไปช่วย มันเลย <laughs> ตายคาก่อเกิด อุ้ย <laughs> ขี้จะจัด เฮ้ย เดี๋ยวลืมดูสกอร์ตัวเอง เดี๋ยว 11 คิวได้เลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวกู 11 คิวตอนไหนวะเนี่ย มา มา เดี๋ยวโซนให้ ยิงกันไปเลยเพื่อน เราโซนให้ เอ้า อีกกี้มาแล้ว โอ้โห อุ้ย มากันเป็นแก๊งสเตอร์ เฮ้ย แมว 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 เพื่อน ไม่เอา ไม่เอา มันเยอะ เพื่อนไม่อยู่ ไม่เห็นหรือไงวะ โอ้ย ใจเย็น <laughs> มึงอ่ะ ดูเย็นใจ บอกใจเย็นๆ ไงเล่า มาดิ มาดิ มา เฮ้ย แตกตื่น แตกตื่น เออ แตกตื่นไปดิ อุ้ย แตกตื่นกันหมดเลย อ้าว ไอ้สองตัวนี้ทำอะไรเพื่อนกู กดไบโอเหรอ มาดิดิ ได้ ได้ เอา เฮ้ย มึงจับป้อมกันเนี่ย เฮ้ย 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 โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ขี้อย่างแรงไอ้เหี้ย ไม่ได้ ไม่ต้องดูด ไปไหน มานี่ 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 มันตี ดึม ไม่รอหรอกมึงอะ
กูไม่เข้าใจ กูงง
อ้าว <laughs> แล้วตัวมันบูบี้ด้วย <laughs> โอ้ ทีนี้เราไปเก็บงานให้ว่าเยี่ยมจริงๆ <laughs> เฮ้ย แบบนี้มัน โอ้ย เอาว่ะ แหม คลิปแรกของแพทใหม่ แพทของหิมะนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย อันดับหนึ่งชุลึ Legendary กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ทุกคน งอ โอ้โห ฆ่า 13 <laughs> ผมไปฆ่าตอนไหนเนี่ย เนี่ยผม ไอเทมก็ประมาณนี้ อันสุดท้ายก็จะเป็นก่อเกิดนะ โอ้โห จี teamfight <laughs> teamfight 66.7% และ damage 34% Jesus Christ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผม ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดี